ลูกจ๋าหลับหรือยังลูก
ยังเลยแม่ มีอะไรหรอ
เขาว่ากันว่าวันนี้มีฝนดาวตก นั่นไงอยู่ตรงนั้น ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าเราขอพรมันจะสำเร็จผล ลูกอยากจะได้อะไรหรือเปล่าจ๊ะ
คือว่าหนูอยากจะ นั่งเครื่องบิน ขอให้มีตังค์ด้วยแม่ ขอโทรศัพท์ไอโฟน ขอบ้านราคา30 ล้าน ขอขนมที่กินได้ไม่อั้น ขอให้หนูเป็นเด็กที่รวยที่สุดในโลก
ขอเยอะขนาดนี้มาขอเองดีไหมลูก เอาแค่นั่งเครื่องบินก่อนแล้วกันนะขอให้ลูกของฉันได้นั่งเครื่องบินด้วยเถิด อุ๊ยตกใจหมดขอโทษนะคะคุณมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย ฉันเห็นว่าคุณกับลูกท่าทางจะลำบากน่าดู คือว่าเพื่อนของฉันจะจัดปาร์ตี้งานวันเกิดที่สนามบินนะคะ ไปกับพวกเราไหมคะเดี๋ยวฉันจะให้เพื่อนของฉันทำบุญคุณคะสนามบินเหรอคะได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยสนามบินสนามบินไปทางไหนอุ๊ย
อะไรเนี่ยเกะกะชะมัด
เกือบไปแล้วไหมล่ะ อะไรกันขับรถประสาอะไรเนี่ยนี่มันทางม้าลายนะ เอ๊ะเวลาที่เขานั่งเครื่องบินเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะ จริงดิต้องมีกระเป๋าเดินทางนี่นา นั่นกระเป๋าของใครอะสงสัยไม่มีเจ้าของงั้นฉันขอละกันนะ ฉันจะเอาทุกอย่างใส่ในกระเป๋าใบนี้ ว่าแต่คุณผู้หญิงคนนั้นกับลูกของฉันอยู่ไหนเนี่ยสงสัยจะรออยู่ข้างบนแล้วล่ะมั้ง ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าพรจะเป็นจริงฉันเองก็งงๆเหมือนกันค่ะแต่ว่าลูกของคุณน่ารักมากเลยเราขึ้นเครื่องกันเถอะค่ะ เห็นไหมลูกแม่บอกแล้ว ว่าการขอพรจากฝนดาวตกเนี่ยมันทำให้สมหวัง ไม่น่าเชื่อเลยนะเราขอไปแค่แป๊บเดียวเองอะนี่เราได้นั่งบนเครื่องบินแล้วอะลูก ลูกชอบไหมจ๊ะ
ชอบมากเลยแม่ ว่าแต่หนูหิวแล้วนะเนี่ย
เอ๊ะแม่ได้ยินมาว่าเขาจะจัดงานวันเกิด แต่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่างานจะเริ่มเมื่อไหร่นะลูกยังไงนอนหลับรอก่อนนะลูกนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขามีอาหารเมื่อไหร่เดี๋ยวแม่จะปลุกนะ
รู้แล้วปลุกด้วยเนาะ
ขอโทษนะคะที่ให้รออาหารมาแล้วค่ะเชิญเลยค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เชิญกินให้ตามสบายเลยนะฉันเหมาหมดแล้วเครื่องบินลำนี้ฉันก็เหมามาหมดแล้วน่ะ เพื่อเธอสุดที่รักของฉัน
อุ้ยน่าอิจฉาจังเลยเนอะ
คุณแอร์โฮสเตสก็สามารถกินได้นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะรสชาติเยี่ยมยอดมากเลยค่ะ ดูสิเขาเป็นแฟนที่ดีมากๆเลยเนอะฉันอยากจะมีแฟนแบบนี้บ้างจัง ดูดิอย่างเปเลยอะ
ขอโทษนะคะรับอะไรเพิ่มไหมคะ ไม่ค่ะฉันกำลังลดหุ่นอยู่ขอบคุณนะคะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราขอตัวก่อนนะคะ
โชคดีจังเลยเนาะมีผู้โดยสารเหมาลำแบบนี้เราก็สบายอะ
ใช่ใช่ใช่งั้นเราแอบไปงีบกันดีไหมอะ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย <gasps> ลูกฉันหายไปไหนเนี่ย ลูกจ๋า ลูกแม่ ลูกอยู่ไหนเนี่ย คุณคะ คุณเห็นลูกของฉันไหม ไม่เห็นค่ะคุณ คุณคะ อย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉันได้ไหม ฉันจะนอน ขอโทษนะคะ เฮ้ย ไม่มีใครเห็นลูกฉันเลยเหรอเนี่ย แล้วไหนละปาร์ตี้วันเกิดน่ะ ไม่เห็นมีใครเลย ลูกอยู่ไหนเนี่ย
อาเว อาเว อาเว
ลูกจ๋ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
หนูไม่อยู่อ่ะ อยู่ดีๆก็มายืมตาบอดที่นี่
ไม่เป็นไรนะลูกนะ โอเอโอเอ เมื่อกี้นี้เสียงอะไรน่ะ ลูกได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ตายแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย แย่แล้วค่ะแฟนของฉันสลบไป ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นอะไรนะอยู่ดีๆเขาก็เดินไปแบบนั้นเลยอะค่ะ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย จริงด้วยเราต้องรีบปฐมพยาบาล ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปเธอต้องรับผิดชอบ ถ้าอย่างนั้นฉันขอถอนตัวในการดูแลค่ะ
มีคนตายที่เครื่องบิน
นั่นมันอะไรนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนถึงได้ นอนแบบนี้กันล่ะ นี่มันอะไรกัน ที่รัก คุณชอบไหม ปาร์ตี้งานวันเกิดที่ผมจัดให้คุณน่ะ ผมเตรียมการมาอย่างดีเลยนะ คุณชอบใช่ไหม บ้าไปแล้ว นี่มันคดีฆาตกรรมบนเครื่องบินชัดๆ ลูกจ๋า อยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกนะ เป็นไงที่รัก ชอบงานวันเกิดที่ผมจัดให้คุณไหม อ้าวที่รักหายไปไหนแล้วเนี่ย คุณยังไม่ได้เปิดของขวัญที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้เลยนะ เฮ้เฮ้เฮ้ทุกคน จะแอบผมทำไม มาดูของขวัญที่ผมเตรียมมาก่อนสิ เฮ้ย ของขวัญอะไรเนี่ย นั่นมันผู้ชายโรคจิตชัดๆเลย ฉันกะไว้อยู่แล้ว ว่าพรมันไม่มีจริง ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย คุณคะ หลบไปในห้องน้ำก่อนค่ะ ลูกจ๋า แม่ว่าเราต้องซ่อนตัวก่อนแล้วแหละ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าเขาหาเราเจอ เขาอาจจะฆ่าเราทิ้งก็ได้ แอบในนี้ก่อนนะลูกนะ เฮ้ย น่ากลัวชะมัด เฮ้ย อยู่ดีๆทำไมรู้สึกขนแขนลุกเนี่ย เฮ้ย น่าเบื่อชะมัดเลย เฮ้ย นั่นมันคนนี่หว่า อะไรวะเนี่ย ฉันอยากจะรู้ว่านายฆ่าพวกฉันทำไม ไอ้คนโรคจิต เฮ้ยเฮ้ยคุณจะอินมากเกินไปแล้ว ออกไป เฮ้ย อย่าเข้ามา
นายเป็นไรมากปะเนี่ย
ออกไป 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 อย่าทำผม อย่า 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 คุณคะ คุณคะ คุณผู้โดยสารคะ แย่แล้วค่ะ ตรงนี้มีคนเป็นลม เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย อย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี้คือ ผี
เป็นลมดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
นี่มันอะไรกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยฉันงงไปหมดแล้ว สรุปใครเป็นอะไรบ้างเนี่ย ที่เห็นนี่คือ ศพเหรอ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
อย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี้คือเซอร์ไพรส์ให้กับฉัน บ้าปะเนี่ย
ลูกจ๋าแม่ว่าเรารีบเผ่นกันดีกว่า นี่มันปาร์ตี้คนโรคจิตชัดๆ เราอยู่ที่นี่กันไม่ได้แล้วลูก มาเร็วลูก รีบไปกันเถอะหุยกระเป๋านี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย เขาบอกว่าเป็นของขวัญ
จะไปไหนอะคะ
อ๋อ พอดีว่าถึงป้ายที่ฉันต้องลงแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวกันสิ ยังไม่ได้สนุกกันเลย อย่ารีบไปสิกลับมาก่อน แม่จ๋าเราจะไปไหนอะ
เราก็จะไปใช้ชีวิตใหม่บนเกาะร้างไงลูก มาเถอะลูก ไม่ต้องกลัวเลยนะ เรามีเงินอยู่เต็มกระเป๋าเลยปามะ เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวนะลูกนะ